ตกน้ำ
ได้กินแล้ว
อุ้ย
โอ้ยมึงนี่เนาะปวดน้ำเนาะ
มาค่ะ ไปแว้นกันจ้า
บ๊ายบาย
เอาไม่มีใครอยู่กับแม่เลย
ไปแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคร้ับ
บ๊ายบายบ้านแล ว
เอาไหม
ไม่เอา
บายบ้านแล้วไปสวนกันค่ะ เขาบอกว่าไม่เห็นหน้าคนขับ นี่หน้าคนขับ เห็นหน้าเขาทุกคน
บาย
นะพี่ป๊อปอ่ะโอ้ เล้งเล้ง รถคันนี้รถคันนี้
รถไปไม่รอดแล้ว ไม่ตก
วิวดีค่ะ มานี่หมาน้อยก็ไปนี่เห็นไหมหมาน้อยหมาน้อย หมาน้อยหมาน้อย จ้า เดี๋ยวไปบ้านไอ้เอื้อง ศาลประจำหมู่บ้าน ศาลผู้ใหญ่หมู่บ้าน
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่บ๊ายบาย
บ่มีรถขี่ แวะแวะ แตน อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ย ใจ
ครับ ก็จากกันป่าหญ้า เอาป่านะป่าหญ้าโล่งๆนะครับ
อันนั้นเป็นไร่มันนะคะ ด้านหลังเป็นไร่มันสำปะหลังค่ะ
สวยไหม
อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันมันสำปะหลัง มีมะพร้าวน้ำหอมด้วย มีมะม่วง ดูค่ะดูบิ๊ก เดี๋ยวเราไปดูสวนกัน มาบ้านสวน แม่ใหญ่น้อยเฮา ตัวใครตัวมันจ้า แม่ใหญ่ไอเอื้องเอาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านสวนกันเลยนะคะ เอา พ่อแม่ใหญ่แล้ว นั่นแม่ใหญ่เห็นไหมวะ แม่ใหญ่สวัสดีจ้า คุณน่ะ แม่ใหญ่คือนางสำบายแท้ อันนี้ต้นผักแป้นบ่หรือว่า อ๋อกระเทียม อันนี้ต้นหอมใหญ่อยู่นี่ต้นหอมใหญ่ อันนี้ผักอีตู
บรรยากาศเด้มาอยู่น้ำแม่ใหญ่ซะบ่
คุณ นี่
มาอยู่กูก็บักอึง
เอามันลงมา
บ้านสวนเนี่ยบ้านสวนไม่ใหญ่น้อย
บ้านสวน
สวัสดีครับแม่ยาย
บ้านสวนบ้านสวน
สวัสดีปีใหม่ครับ บ่อปลาเจ้าอ่ะ
โอ้น่ะ
เลี้ยงปลาอย่าง
อืม
สายตามันเป็นไร
บ่
เดียวแต่ว่าหูเสียไปเลย
อืม
นิ่น
แต่ว่าโอเคได้ยินอยู่แต่ว่า
ปลานิ่นที่ล่างบ่อครับท่านนะ
บ่ เอา
ถ่ายรูปแม่ใหญ่
ยายเฒ่ายาย
เอ้าหวัดดีแม่ใหญ่กันหรือยังน่ะ
สวัสดีอ่ะ
ฮะ
จ้าจ้าจ้า
นี่ทางนี้ด้วย
เออ
เจริญเด้ออยู่ดีมี
แม่ใหญ่เท่า
เอ้ยมาแม่นะฮะแพง
เอาแม่แม่ใหญ่เอาตัวไหนตัวผู้ ดูมันดูมันดูมัน
สิหายได้ง่ายๆพะนะ
แม่ใหญ่อายุเท่าไหร่แล้ว
81
81 ปีคุณน่ะ หน้าตาแจ่มใสแข็งแรง
จ้า
ไม่ถามไม่ถามทางนี้เลย
ยิ้ม
น้องน้องน้องไม่ใหญ่อันนี้น้องไม่ใหญ่
อันนั้น เราไม่ใช่ถอดหัวออก
เออไม่ถอด
ไม่สอบอ่ะดิ
ไหนนั่นบ่นั่นบ่
อะไร
บ่อป่า
คุณสามบัวหนเรื่องกันอยู่
อ๋อ
นี่ก็บ่ปลา
อันนี้บ่อหยัง
เอ้าแต่ตะวันน้ำบ่ยุบมันเอิ้นยุบเบิดเลยต้น
แถวมูนี่แม่นเหมือนเดินน่ะ
อันนี้เลี้ยงแหน เลี้ยงแหนเลี้ยงจอก ดิ
ลงน้ำครั้งแรก
ดิ
หมดกัน
ดู ดุกดิก
ไปตกน้ำ
หุย
โดดใส่ซื่อๆนี่
เหรอ
โอ้มึงไม่เคยเห็นน้ำบ่
พ่อ
เออน้ำมันเย็นได้เนี่ยน้ำเย็นได้บ่
หุย
เห็นไอ้คอปอยู่โน่นมันเลยวิ่งตาม
บ่มีหยังมาฝากมาต้อนกับ
เออ
มีของเบาๆจังซี่ล่ะ
อุ้ย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ทันเลยเพราะว่าครั้งแรกเลยที่เธอลงน้ำ
เออ
ไป
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
เอาแล้ววะ
เพื่อนแล้วเด้อแบบนี้
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้โอ้ย ไอ้ โอ้ยช็อกกี้
เอาแล้ววะ
เฮ้ยอย่าไปจับมันลูกอย่าไปจับมันปล่อยมัน
จากน้ำกันบ่สู
โอ๊ยตาย
แสดงว่าอยากเล่นน้ำที่ว่า
มันไม่เคยลงน้ำมันไปอีกแล้ว มันไม่เคยลงน้ำ
มันคิดว่าขี้ดินหรือมั้งวะ
เออมันเย็นไง
เฮ้ยมันไม่เคยลงน้ำเลยเด้
น้ำมันนี่น้ำอยู่นี่มันเย็นไง
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นช็อกกี้ไม่
แล้วใครใจมันขึ้นรถไปด้วย
เออ
โอ๊ย ได้อาบน้ำให้มันเลยวันนี้
นี่ไหม
อุ้ย
หมดกัน
เอา
ไม่มีปลาปลาเป็น
เอาเนี่ยไปให้ปลาไป
ไปแล้วแลนไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูบ่อปลากันนะคะสามบ่อบ่ไม่ไง ไม่ไงของเฮานะจ๊ะ
โอ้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 
โอ้ยมันดีใจดูมันมาทุ่งนา
โอ้โอ้
มันมาทุ่งนามันดีใจ
เฮ้ยระวังสายไฟแรงสูงนะ
มีไฟแล้วลูก
ก้มนะลูก
ใส่เสามาตรฐาน
โอ๊
หมาดีใจ
ยพุ่งไปเร็ว
มันดีใจมากนะคะที่แบบว่ามาสวนทุ่งยายนะคะ
ว่ามันโดดน้ำอ่ะ
เออไปเลาะทุ่งนาไป ไอแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์น้อยเวลานี่นะคะ
อย่าไปโดดบ่อปลาเขาเด้อ
ไฟ แต่ก่อนตรงเนี้ยน้ำท่วมหมดเลยเนาะ ที่ผ่านมานี่ ปี
ไม่โดดไม่โดด
64นะคะ
ไอ้ดุกดิก
ไอ้ดุกดิก บ้านสวน ก็จะสภาพแบบนี้นะ
น้ำบ่แห้งหรอก
ไม่จับหมาไว้
เอ้ย
จับ
เฮ้ย
อย่าลงนะอย่าลงนะ
ไม่ลง
มาใครเลี้ยงปลา
ระวังเลื่อนนะตรงนี้
นี่ ตกบ่อปลา
ระวังเลื่อน
แน่จริงมึงมาลงบ่อนี่ไว้
อันนี้หอยเชอรี่สีทองเนี่ย
แน่จริงมาลงบ่อนี่
อยู่ในไอ้ดาง
เออ
หอยเชอรี่อยู่ในดาง อยู่ในดางสีฟ้าเด้อค่ะ
หมากันเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ยังนี่
มันเปียกเนาะ
หอยเชอรี่สีทอง
บ่
เอออันนู้นลูกปลานิล
อ่ะ ลูกปลานิลอยู่
ไปยก
ในดางพุ่นเห็นบ่คะ
อันนี้ปลาหมอ
หวัดดีลุง
ปลาแพทย์
บ่ได้ยินดอกลุงบัด
ผู้ใด
เออลูกปลาแพทย์อันนี้ปลาแพทย์เอาไว้รักษา
ว่ายน้ำ
ปลาอย่างนะ
เรื่องนี้เอายังไงมัน
ปลาแพทย์
คือจังไหน
ปลาหมอไง
เฮ้ย
อ๋อ <laughs> ปลาแพทย์คือปลาหมอนะคะ
ให้ยังมันนี่
ก็ให้เงี้ยให้
หัวอาหารนี่คือกันบ่
ลูกใบดูหมาสิ
โมแมน
อู้ดูมันหลุดดูมันหลุดโอ้ย
ให้ใบนั่นให้ใบผักชายา
ไปไหม
ผักชายา
อ๋อไปแค่ย่า
เออผักชายา
ผักชายา
มันยังไม่ทันลงน้ำเลย
ค่อยๆเดินลงไปนะคะ
เดี๋ยวลองดูสัก 3 เดือนมันจะ
เดี๋ยวจะรื่น ฮะ
รอดูสัก3 เดือนลูกมันจะโตไหม
โอ้
หอยเชอรี่สีทองนะ
เดี๋ยวเรายกนะคะ อันนี้เป็นปลาแพทย์นะคะปลาแพทย์คือปลาหมอน้อย
เอาตัดยอดเขา
นี่เมืองในนี่เมืองในนี่เย้าขึ้นมาถึงโคก
อันนั้นมันหอยเชอรี่ธรรมดา
ก็นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้ลูกไอ้
นี่ค่ะ นี่ปลาหมอน้อย
คิดว่าเอา
ดีใจหลาย
มาส่งงานเนี่ย
ทิ้งลงไปโก้
เขาขายโลนึง
เออเข้าไป
20 บาท
โอ้แถวบ้านเขาข้ามดิ้นแบบ
มึงแน่มึงแน่โอ้ยมนออกหลอกหมาฉัน
ยังบ่ได้เอาตามันออกนั่นน่ะ
โอ้ย
ตาออกก็สิแพงขึ้นอีก เออ อันนั้นจะให้มันหัวใหญ่อ่ะ
มันไม่เคยมาที่กว้างขนาดนี้มั้งมันวิ่งเล่นทั่ว
ได้ยกใส่หนีบ่ไอ้
เออใบเอา
ได้ไอ้มึง
หัวนั่นมาอันนี้มันหัวน้อย
นั่นไงปลาแม่
ว่ายน้ำ
ต้องเอาหัวใหญ่
นี่เนี่ย
ตกเลยนะ
เนี่ย
แม่นั่นไงปลา
นี่บ่อปลาไปอ่ะ
บ่ใหญ่นี่มีอย่างเนี้ยนี่
ขึ้น
เออเอาฉีหมูอันนี้ฉีหมูก็ว่าน
ฮะ
ไอ้นี่มันขึ้นบ่นี่
บ่ขึ้นบันไดก็เอากับไหว
เฮ้ย บ่ใหญ่นี่มีอย่างเนี้ยนี่
โอ้ยังบ่ขึ้นปลายังบ่ขึ้น
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ปลาอย่าง
ปลานิ่นปลาอันนั้นแหละ
ปลาคอบ่มีบ่
มีอยู่ว่าติ เอามันออกอยู่
เอาออกวิธีไหนล่ะ
เออกระตกมันออกไง
มันเสียออกได้หมดบ่ล่ะ
เป็นลูกปลาไงลูก
ถ้ามีปลาคอก็หมดซะแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูลูกปลากัน
กินตัวปลานิล
เออเศษผักไอ้กิน
เดี๋ยวเสร็จผักตามตลาดตามอย่างนั้น
นี่แหละเศษผัก
อันนี้ก็
โอ้อันนู้นไปนู่นแล้วไปบ้านแล้ว
นี่
ไอ้ดุกดิกช็อกกี้ไปนู่นแล้วยายนั่งรออยู่นู่นยาย
พวกปลาสอย
เดินไม่ค่อยแข็งแรงละ
ปลามาไปวิ่งน้ำต่อไป
โอ้อันนี้ลูกปลานิลนะคะ
ปลาขาวด้วย
ดูมันขึ้นหน่อยแล้วนี้
รสชาติเนาะ ปลานิลบ่
เนี่ยลูกปลานิล ไอ้อึ้งเฮ็ดไว้
มันต้องให้ไปสักพัก
ลุงอึ่ง
อ๋อมันก็แม่นแล้วครับ
ยืนน้องปล่อยมันไม่วิ่งมา
ให้มันไหล
ปล่อยมันวิ่งมาเลยครับ
กินบ่เบิดแล้วน้ำที่เสีย
เดี๋ยวเราไปดูบ่อ อันนี้บ่อแรก 3 บ่อ เดี๋ยวไปดูบ่อที่2กับปลานิ้นคือกัน
ไปวิ่ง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 ไป
เอาวัดจะได้ละลูกมัน
โดดจ่อม
ปลานิ่นอยู่ใน
ลงไป
บ่อนี่เอ้ยในหน้านี่ ถูกมัน อันนี้มันมีอยู่ซีนนี่สอง
อุ้ยครอบ จะโดดลงบ่อ ครอบว่ายน้ำดิไป
ให้มันเอาลงไป มันไม่เคยว่ายน้ำมันว่ายได้ไง
ไม่เคยเออ
ไอ้ดิ๊กอะ
แห้งแล้วตัวแห้งแล้ว
เอาหอยขมมาปล่อยน้ำ
ดิเข้าป่าแล้ว
หอยขมกับมีนี่นี่
นี่บ่
ให้พี่คนไปตาม
จังเลยงั้นนะ
นี่
เอากลับเวลาเอากลับเอาข้าวมาจุ่มไว้เวลากิน
ดิว่ายน้ำคนแรกเลย
มาความ
เอากลับเอาข้าวกิน
เอามาจุ่มอยู่สองกินจับมันอยู่
เฮ้ย เฮ้ยมันกินอันนี้บ่
มันมาแล้วแม่
ฮะ
มันกินแมลงบ่
แรงเหรอ ว่าจะกินหมดนะ
ปล่อยมันเลยวิว เอาหนูจะตกลูก
ปล่อยมันเลย
หนูลื่น
ต่อไฟไฟล่อแมลงให้แมลงมัน
ฝั่งลื่นนะ
เออเอาไฟมาหล่อคือ
เอออันนั้นฝั่งโน้นอ่ะผักออร์แกนิกอ่ะ
ดูนะ
มันจะตกน้ำก่อน
โตแล้ว พอได้กินแล้ว
อุ้ย
โอ้ยมึงนี่เนาะ
ปวด
น้ำเดี๋ยวเนาะ
โอ๊ย
ดีใจเว้ย
เปื่อนเบิด
ปกติไม่เคยเลยไง
เอ๊ะ ดีใจกันเหรอ
อันนี้ปลาอย่างนี้
ปลาคอ
กัดกันตกน้ำ
สารพัดปลา
ไปดูปลาช่อน
สายไฟนะแม่
บิวดูบิวสายไฟนะคอม
อยู่ไหนอะ
นี่ไง
นั่นไงดำๆนั่น
สายไฟ
อันนี้ปลาคอ
ใช้ปลาแขกไอ้ ปลาแขกมันอยู่ทางไหนของมัน
เฮ้ยมันจะตกน้ำ
บ่อปลาคอแมันบ่อไอ้
เอออันนี้ปลาร่วมปลาร่วม
ที่
อ๋อปลารวม
บ่ที่มันได้เฮ็ดไว้นะ
เออ
มันเฮ็ดตรงไหนไว้เนี่ย
พูดละ
อ๋อทางด้านนั่นบ่ด้านนั่นบ่
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นได้ป่ะมันขึ้นได้ป่ะ
ดูช็อกกี้ช็อกกี้ แม่ถ่ายรูปอย่างเดียวช็อกกี้
น้ำลึกน้ำลึก
เฮ้ย
ดุกดิกมาเลย
เอื้อง
ฮะ
เฮ็ดเป็นบ่อขึ้นไปหันก็ได้
ไหน
หันนี่วะ
อยู่ใกล้ตรงนั้นจะเป็นวัดท่าปวกสูง
โอ้
2-3 ตัว
เออ
ไป
ไปเดินต่อ
ดูไอ้ช็อปมัน
เดินไป
ตรงนี้มันสิเป็นหม่องเป้งน้ำขันน้ำขึ้นไหลนี่มันสิไหล
เลย เองแท้ๆนะ
มาจากนั้นเป้งไปบ่อที่สองไปตะพักบ่อที่สามได้อีกนะจ๊ะ
น้ำไง
สายการักน้ำ
แม่มันไม่กล้าเดินนำหน้า
การรักน้ำ
การักน้ำ
มันไม่กล้าเดินนำหน้าเลยกลัวตก
มันแกล้ง ไปเดินไปก่อนเลย ครอบแม่ว่าว่ายน้ำได้นะเนี่ย
ก็ลงสิ
แม่ว่ายน้ำไม่แข็งแล้ว
แล้วช็อกกี้มันขึ้นมาได้ไหม
ฮะ
ช็อกกี้มันไม่มา
ดูมันไง ดูมันจะมาไงอะ ไอตัวน้อย มาได้แล้ว
ต้นมะลิอ่อง
นี่มันมาจากไหน
ไหน
ปลูกกล้วยกล้วยน้ำหอมกล้วยไข่มะม่วง
มาจากไหน
มะม่วง
ต้นชัยยา
ต้นไทรยา
อันนี้อีหยังอะอ้ายนะ
ต้นเจไหน
นั่นต้นน้อยๆนะ
ต้นเนี่ย ชมพู่
อ๋อชมพู่
เออชมพู่ เป็นชมพู่
ไอที่เป็นด่างนั่นมะเขือใช่ไหมมะเขือ
อีหยังก่อน
ด่างนี้ไอ้มะเขือเทศราชินี
มะเขือเทศราชินี
มะเขือหวาน
นี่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 
มาชมสวน
มะเขือเทศหวาน
นี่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 
มาชมสวนพี่นะคะ พี่อึ่งไออึ่ง
ชมพู่ชมพู่
เนาะ
เออชมพู่ แล้วก็มีฝรั่งแล้วก็มีพุทรานมสด
โอ้โห
อ๋ออันนี้พุทรานมสด
นู่นพุทรานมสดนู่นต้น
นะ
ต้นเดียวเลย
ปลูกสวนผสม
สามต้นสามต้น
อ๋อสอง
เออ มา
ใช้รถไถน้อยไถเกตอันนี้อายสิเป็นปลูกอีหยัง
ปลูกมาเรื่อยๆ
อ๋อ
ปลูกสลับกัน
อันนี้ก็กับปลูกไว้
แล้วไปเดี๋ยวไปดูผักอันนั้นเป็นผักสลัด
โอ้ก็บ่ได้แบ่งกันว่าจะเฮ็ดตรงไหนจะ
ผักปลอดสารพิษ
เออ
เอาเฮ็ดไป
แมนเฮ็ดไว้ก่อนไง
อืม โอเคโอเค
เวลาอันนี้มันบ่อสามเวลาเขาปล่อยน้ำปุ๊บ
อันนี้บ่อสาม
ปล่อยน้ำ ไปมันก็สีไหลออกไปตามท่อ
บ่อที่สามนี่เป็นบ่อน่ะปลาอย่างอ้าย
ปลาสารพัดเหมือนกัน
อ๋อปลาสารพัด
เออ
สารพัด
เอ๊ะบ่อนี่เป็นบ่อสมัยก่อนบ่
แมนแมน
บ่อเก่า
บ่อสมัยก่อนนี่เคยมาเล่นน้ำตรงนี้สิมีต้นยูคาเนาะ
แมน
อืม
เออ
เออต้นยูคาสูงๆเนี่ยนี่มันลึกลึกมากเลย
ลึก
บ่อดั้งเดิมบ่อเก่า
บ่อเก่า
เคยมาว่ายน้ำตอนนั้นอ่ะโหลึกมาก
ถ้าน้ำขึ้นอยู่ปลาย
แต่ก่อนว่ายเก่งนะว่ายน้ำ
สูบอยู่นี่
อืม
บ่ปลานิดหน่อย
อืม
เห็นปะ
ว่าที่สูบจับว่าที่จับบ่อกลางก่อน
เห็น
จับบ่อกลางเอาปลาออกก่อน
มีมะพร้าวด้วยนะคะ
บ่นี่บ่ได้เห็นยัง
บ่ให้มัน
มันเป็นขี้ดินแก่น
ให้ตะปุ่น
มันเป็นดินแก่นแบบนี้
บ่ปุ่นปลามันไหล
แบบ ดินแก่นนะคะดินแบบนี้นะคะ
ปลามันไปลง
เดี๋ยวแววจะพูด ภาษาทั้งอีสานภาษาไทยรวมอยู่ด้วย ปลูกอะไรก็จะปลูกงามดินแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเขาให้เขามาตรวจนี่ก่อนเดี๋ยวเขา
เราจะมาดูแปลงผักสลัด
เอา
มีการมา
นะคะ
น้ำอย่างน้ำยาบ่
น้ำยา
นี่ ของพี่ชายปลูกไว้นะคะ
ยาปุ๋ย
เขาเรียกชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้นะแต่สวยงามมาก
ไม่มีอะไรอะ red oak green oak โอ้ จำไม่ได้หรอก
Red oak green oak แต่ว่าปลูกไอ้ในน้ำอ่ะเขาเอิ้นปลูกอหย่างปลูกในน้ำนะ
อันนี้ป ลูกเมล็ดมันปะ
ออร์แกนิกเหมือนกัน
อ๋อออร์แกนิกอันนี้ปลูกในดินนะคะ
เอา เมล็ดมาปลูกใช่ไหม
เออเพาะเมล็ดแล้วก็มาเสียบ
อืม
มีปักเอา
อืม ซ้ำนี่ก็เก็บขายแล้วมั้ง
ดอกกุหลาบอ่ะเขาเรียกเออวะ
รสนั่นแหละ
เออ
ซ้ำนี่ก็เก็บขายแล้วแม่นบ่
นี่เห็นไหม
เออเก็บขายได้นะ อันนี้ก็เริ่ม
สวยมาก
ขายได้แล้วนะ
เออ
สวยคักๆสวยคักๆเป็นผักออร์แกนิกนะจ๊ะ
เอาเขาขึ้นมาใส่ เขาไปใส่มานี่คือมาใส่ถนนเส้นนี้คือบ่ใส่เป็นแม่น้ำ
เขาไป ไอ้เห็ด ไอ้เนี่ยวะแคนตาลูปอ่ะ
บ่
ช่วงนั้นมันแล่นตรงนี้กันแหละมันไปตกปลาตกยังกัน
บ่
อันนี้
คนมันแลนง่ายกว่าสิ
เรียกชื่อไม่ถูก ขอเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ